สวัสดีครับ กระโดดครั้งแรก กระโดดเชือกครั้งแรกได้กี่ครั้งกันครับ สำหรับผมโดดครั้งแรก โดดได้ยกละยี่สิบ โดดอยู่ห้ายก ก็วันแรกได้อยู่ร้อยหนึ่งครับ ก็ แล้วก็พอได้ตั้งแต่โควิดรอบแรกที่ล็อกดาวน์ครับ ก็วิ่งนอกบ้านไม่ได้ก็หันมาหากีฬาที่ออกกำลังกายในบ้านได้ ก็คือมากระโดดเชือกครับ ก็หาแรงบันดาลใจอยู่นาน ไปเห็นคุณกัน กันตถาวรนะครับ กระโดดในรายการมาไลฟ์สดโดด ชื่อว่าโดดพร้อมกัน แล้วก็ดูคุณกันโดด ดูเหมือนง่ายเลย กระโดดง่ายๆ พลิ้วๆ ง่ายๆเลย ก็เลยเกิดความอยากจะโดดบ้าง ก็ดูคุณกันสอนโดดก็ให้เขย่งเท้าไว้ แล้วก็กระโดด ก็ไปซื้อไปหาซื้อเชือกแบบคุณกันเลย เชือกนักมวยใหญ่ๆ มากระโดดบ้าง ก็กระโดดยกละยี่สิบ ได้อยู่ห้ายกครับ เหนื่อยวันแรกเหนื่อย แต่ก็ดีใจที่ ที่สามารถกระโดดเป็นแล้ว สามารถกระโดดต่อเนื่องได้ถึงร้อย ร้อยครั้งก็ดีใจมากวันแรก ถึงจะแม้จะเหนื่อยมาก เพราะว่าตอนแรกยังโดดสูงอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอกระโดดแล้วก็ถ่ายคลิป กระโดดแล้วก็ถ่ายคลิปลง ลงเฟซเนี่ยแหละครับ ลงหน้าเฟซเนี่ย แล้วเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์ว่าให้กระโดดต่ำๆ กระโดดต่ำๆ ก็เลยหลังจากนั้นก็ไม่เหนื่อยมากแล้ว ก็สามารถกระโดดต่อเนื่องได้ ก็ค่อยๆเพิ่มครับ ค่อยๆเพิ่ม อย่าเพิ่มเยอะนะครับ เพิ่มวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยๆเพิ่มมาร้อย เป็นวันละร้อย เป็นสองร้อย วันละสามร้อย ห้าร้อย ทีนี้ดีใจแล้ว พอห้าร้อยนี่ รู้แล้วว่าเราสามารถต่อเนื่องได้เรื่อยๆ ก็ขึ้นหลักพัน เป็นพัน เป็นชั่วโมงได้ ก็โดดเรื่อยๆครับ พอเราโดดต่ำๆอยู่ หัวใจไม่เหนื่อย หัวใจอยู่โซนสอง โซนสาม ไม่เหนื่อยมาก เราก็โดดต่อเนื่องได้เรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่านักวิ่งมาราธอนเนี่ยต้องโดดถึง สอง ชั่วโมง แต่เราโดดอยู่แค่วันละ วันนี้ได้ สามพันแปดร้อย ครับ เราโดดแค่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ย โดดได้อยู่แล้ว เพราะนักวิ่งเป็นนัก